วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายไพศาล ตานีเหง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลูโบเบซา รองประธานชมรมนายกอบตจังหวัดนราธิวาส จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ บริเวณสนามโรงเรียนบ้านกำปงปีแซม อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส โดยมีนายไพโรจน์จริตงามในอำเภอยี่งอเป็นประธานในพิธี สำหรับการจัดกิจกรรมให้แก่เด็กเยาวชนในพื้นที่ เพื่อให้เด็กและเยาวชนของหมู่บ้านต่างๆได้รู้จักเรียนรู้ซึ่งกันและกันเพื่อให้เกิดความสามัคคีผูกพัน และเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความรักและห่วงใยเด็กๆ นายไพโรจน์จริตงามในอำเภอยี่งอประธานในพิธีกล่าวว่า งานวันเด็กปีนี้คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเจ้าหน้าที่จากภาคส่วนต่างๆในพื้นที่ ได้ร่วมสนับสนุนให้เกิดขึ้น เพื่อให้เด็กๆได้รับรู้ว่าผู้ใหญ่ไม่ได้ทอดทิ้งและให้ความสำคัญกับเด็กๆ ซึ่งจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคต สำหรับกิจกรรมมีการแสดงบนเวทีของเด็กนักเรียนการแจกของขวัญและของรางวัลต่างๆจำนวนมาก โดยได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่ ส่งกิจกรรมการแสดงต่างๆของเด็กและเยาวชน โดยมีผู้ปกครองพาบุตรหลานมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง นายไพศาลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลูโบเบซาได้กล่าวว่า การจัดงานวันเด็กของอบตลูโบเบซาในครั้งนี้ ได้กำหนดการจัดงานตรงกับวันวาเลนไทน์ เนื่องจากที่ผ่านมาไม่สามารถจัดช่วงวันเด็กแห่งชาติได้ เพราะมีฝนตกและน้ำท่วมในพื้นที่ทำให้ต้องจัดงานย้อนหลังและกำหนดวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ซึ่งตรงกับวันวาเลนไทน์เพื่อเป็นการมอบความรักให้กับเด็กๆ
ครับผมงานที่จัดได้ในวันนี้ก็เพราะว่าเมื่อช่วงวันเด็กเมื่อวันเดือนที่แล้วนะครับก็ได้เกิดฝนตกหนักนะครับในพื้นที่สามจังหวัดนะครับเราก็ได้ปรึกษานะครับว่าเราจะให้ความสุขกับเด็กนะครับก็ มตินะครับก็ให้จัดวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันแห่งความรักนะครับก็เราถือโอกาสนี้นะครับมอบความรักให้กับเด็กๆนะครับและก็ มอบความรักให้กับทุกคนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความสุข ที่เด็กๆและก็ทีมงานและก็หลายๆท่านที่อยู่ในตำบลพื้นที่นะครับมีความสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์สามจังหวัดในปัจจุบันนะครับและก็ รางวัลทั้งหมดนะครับก็ได้รับการสนับสนุนทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็น จังหวัดอำเภอนะครับตำบลนะครับและก็คนในหมู่บ้านนะครับก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับและก็